ระวังงานเข้าคนไทยเดือดปรี๊ดค่ะเห็นม็อบเขมรไม่จบลั่นต้องเจอรถถังจ่อชายแดนบ้านหนองจานแบบปอยเปตรับรองไม่กล้าซ่า สอแววว่าจะยืดเยื้อไม่จบนะคะหลังจากที่ม็อบเขมรได้ทีขนพวกมาประท้วงที่บ้านหนองจานรับไม่ได้ที่ถูกติดป้ายไล่กลับประเทศโดยมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนที่ต้องย้ายออกไปตามคำสั่งของผู้ว่าสระแก้วก่อนที่ไทยจะมีแผนการสร้างรั้วลวดหนามยาวเพื่อป้องกันอธิปไตยแต่ในส่วนการคุมเข้มพื้นที่ชายแดนสระแก้วกองกำลังบูรพาได้ปิดตายทุกด่านกดดันเขมรทุกทางแต่ฝั่งชายแดนบ้านคลองลึกปอยเปตมีความเข้มงวดมากหลังจากที่รถถังไทยยังจ่อประชิดชายแดนอยู่ทำเอาคนเขมรตื่นกลัวไม่กล้ามีเรื่องกับไทยเพราะเศรษฐกิจฝั่งนั้นกำลังแย่ค่ะ งานนี้คนไทยจำนวนมากจึงเชียร์ให้มีรถถังที่บ้านหนองจานบ้างเพื่อดับห้าวเขมรซึ่งเขมรทำงานเป็นทีมขนพวกมาพร้อมยั่วยุทหารไทยมีทหารเขมรตามมาสมทบและถ่ายคลิปหวังจะนำไปฟ้องทูตทหารว่าโดนรังแก ขณะที่ เฟซบุ๊ก เพจมูลนิธิองค์กรทำดีโดยมีดอกเตอร์ปนัดดาวงศ์ผู้ดีเป็นประธานผู้ก่อตั้งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าขอความกรุณาประชาชนคนไทยอย่าเข้าแนวชายแดนหนองจานเพราะทางฝั่งกัมพูชามีการจัดตั้งม็อบเกณฑ์คนจากถนนมาสร้างความวุ่นวายแต่มีข้อสังเกตที่ว่าประชาชนกัมพูชามีแอบถือวิทยุสื่อสารและมีทหารแอบแฝงอยู่ในฝูงชนมาถึงจุดนี้ต้องปล่อยให้ทหารและตำรวจควบคุมฝูงชนดูแลสถานการณ์จะปลอดภัยกว่าห้ามประชาชนคนไทยไปเด็ดขาดทางนี้การห้ามไม่ให้คนไทยไปบ้านหนองจานก็เพื่อไม่ต้องการให้หลงกลเป็นเหยื่อเข้าแผนของเขมรเพราะฝั่งนั้นจงใจยั่วยุอยากให้มีเรื่องค่ะ ด้านเขมรก็เรียกว่าหน้าด้านไม่หยุดเพราะว่านายอุมเรียเตยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยได้ทำหนังสือถึงนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วมาเรียกร้องให้เคารพข้อตกลงหยุดยิงและ เอ็ม โอ ยู ปมสั่งย้ายชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่บ้านจกเจยและเปรยจันทร์ โดยได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายรอผลการประชุมของ จี บี ซี และ เจ บี ซี เนื่องจากการอ้างสิทธิ์เหนือบ้านจกเจยและบ้านเปรยจันทร์ซึ่งตรงกับพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วในฝั่งไทยนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจและปักปันเขตแดนซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของ จี บี ซี และ เจ บี ซี ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยระบุในหนังสือว่าการกระทำใดๆเพียงฝ่ายเดียวที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวบ้านจะเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม ข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชาเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เจตนารมณ์ของการประชุม จี บี ซี นอกจากนี้ได้เรียกร้องให้ฝ่ายไทยคงสถานการณ์ชายแดนในปัจจุบันและสถานะของผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ไว้เหมือนเดิมและมอบเรื่องนี้ให้ จี บี ซี และ เจ บี ซี ซึ่งเป็นกลไกที่ถูกต้องในการแก้ไขปัญหานี้และมั่นใจว่าเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างสันติและสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ ทางนี้ทางกัมพูชาอ้างว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นดินแดนของกัมพูชาและชาวบ้านได้อาศัยอยู่ที่นั่นมาเป็นเวลานานแล้วชาวกัมพูชาจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในช่วงและหลังยุคเขมรแดงได้ยืนยันว่าสถานที่เหล่านี้เป็นดินแดนของกัมพูชาอย่างไม่ต้องสงสัย ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าถ้าหากเขมรไม่ยอมย้ายออกอาจจะได้เกิดการปะทะเดือดอีกครั้งและระหว่างนี้เขมรจะสร้างความปั่นป่วนเพิ่มขึ้นอีกทุกวันหรือไม่